รายการหนึ่งถ้วยกาแฟ
ขอแสดงความยินดีกับชาวจังหวัดภูเก็ตด้วยครับ ที่วันนี้เรามีหอศิลป์อย่างเป็นทางการแล้วนะครับของจังหวัดภูเก็ตเราโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตร่วมกับสมาคมศิลป์ภูเก็ตครับเป็นการที่จะเติมเต็มให้จังหวัดภูเก็ตเรามีความพร้อมในเรื่องของศิลปะในทุกๆแขนงครับซึ่งศิลปะเป็นเรื่องของชีวิตประจำวันฮะอยู่ในทุกๆการเคลื่อนไหวของร่างกายครับก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติและชาวไทยจะเข้ามาเพื่อเสพศิลปะมาชื่นชมความสวยงามในการสร้างสรรค์เมืองสร้างสรรค์งานศิลปะของจังหวัดภูเก็ตเราครับ ปีหน้านี้เองเราก็จะมีการจัดงานภูเก็ตไทยแลนด์เบียนนาเล่ขึ้นที่จังหวัดภูเก็ตเรานะครับก็จะเป็นงานที่เกี่ยวกับศิลปะร่วมสมัย จากศิลปินนานาชาติและศิลปินชาวไทยที่จะมาร่วมรังสรรค์งานศิลปะมาสร้างให้เมืองเรามีความน่าอยู่และก็จะเป็นการดึงดูดผู้คนจากทั่วโลกนะฮะให้ มาเยี่ยมชมนิทรรศการในช่วงนั้นนะครับก็จะเป็นการเพิ่ม สร้างให้เกิดรายได้ทางด้านเศรษฐกิจให้กับจังหวัดภูเก็ตเรา
รายการหนึ่งถ้วยกาแฟ คุยกับณรงค์ชื่นนิรันดร์